โครงงานนี้มีชื่อว่า The Comparative Study of Topic Modeling Technique on Thai News Corpus หรือก็คือการศึกษาเชิงเปรียบเทียบเทคนิคการสร้างแบบจำลองหาหัวข้อบนคลังข้อมูลข่าวภาษาไทย เนื่องจากว่าทางธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB ผู้สนับสนุนในการศึกษาวิจัยนี้ได้ให้ความสนใจในการศึกษาเปรียบเทียบ Topic Modeling หรือแบบจำลองหาหัวข้อ เพื่อนำมาใช้งานกับผลวิเคราะห์ของ SCBS ในโครงงานวิจัยนี้นะคะ เราได้แบ่งงานวิจัยออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกคือส่วนของ Comparative Study หรือการศึกษาเชิงเปรียบเทียบค่ะ โดยเราได้ศึกษาเปรียบเทียบโมเดลทั้งหมด 3 ตัว ได้แก่โมเดล LDA LSI และก็ NMF โดยมีขั้นตอนการทำงานดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกคือการเก็บข้อมูลค่ะ เราได้เก็บข้อมูลมาจากเว็บไซต์บางกอกบิดและเว็บไซต์ RYT9 โดยข้อมูลที่เราได้เก็บมาจากเว็บไซต์บางกอกบิดมีทั้งหมด 30,092 บทความ ส่วนเว็บไซต์ RYT9 มีทั้งหมด 110,476 บทความค่ะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ Data Preparation นะคะ เราได้ทำการตัดคำด้วยตัวตัดคำ Deep Cut เนื่องจากว่าตัวตัดคำ Deep Cut เนี่ยสามารถตัดคำเฉพาะได้ดีกว่าค่ะ
หลังจากที่เราตัดคำออกมาให้อยู่ในรูปของ Bag of Words แล้ว เราก็ได้นำคำเหล่านั้นเข้าสู่โมเดล โดยผลลัพธ์ที่ได้คือค่าความน่าจะเป็นของคำที่เกิดในแต่ละหัวข้อ โดยเราได้นำเสนอเป็นตารางของคำที่มีความน่าจะเป็นสูงสุดในแต่ละหัวข้อจำนวน 10 คำ ดังต่อไปนี้ค่ะ
หลังจากที่เราได้ผลลัพธ์จากแบบจำลองทั้ง 3 แล้ว เราก็นำไปทำการประเมินผลด้วย Topic Coherence ค่ะ ซึ่ง Topic Coherence ที่เราใช้มีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน คือ UMass UCI NPMI และ CV หลังจากที่เราได้ค่าของ Coherence แล้ว เราก็นำไป Visualization ด้วย Matplotlib ค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากชุดข้อมูลบางกอกบิดและนี่เป็นชุดข้อมูล RYT9 ค่ะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของสรุปผลการทดลองนะคะ เนื่องจากว่าตัววัดค่าความเชื่อมโยง UCI NPMI และ CV เป็นการวัดค่าความเชื่อมโยงเมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลภายนอกคือ Wikipedia ดังนั้นเราเลยขอสรุปจากตัววัดค่าความเชื่อมโยง UMass ค่ะ ซึ่งผลลัพธ์จาก UMass แสดงให้เห็นว่าแบบจำลอง LDA ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ
ต่อไปการทดลองที่ 2 หลังจากที่ได้ทำการเลือก Topic Model ที่เหมาะสมที่สุดจากการทดลองแรกแล้ว เราจึงนำเอา Topic Model ที่เหมาะสมมาทำการสกัดเป็น Feature Extraction ก่อนเข้าสู่กระบวนการ Classification เนื่องจากมีผู้ทำการทดลองนำเอา Topic Modeling มาใช้ในหลากหลายวิธีการ ทางเราจึงเลือกหยิบมาใช้เพียงแค่ 2 วิธี คือ 1 การทำ Feature Extraction เพื่อเข้าสู่กระบวนการ Classification แบ่ง flow ของงานได้ดังนี้ โดยในส่วนของ Data Collection และ Data Preparation นั้น ได้ใช้วิธีการร่วมกันกับการทดลองแรก จึงขอข้ามมาในส่วนของ Feature Extraction เลยครับ ในส่วนของ Feature Extraction นั้น ทางเราได้เลือกนำเอา LDA มาศึกษาเปรียบเทียบกันกับวิธีการอื่นที่ได้รับความนิยม ได้แก่ Term Frequency Term Frequency Inverse Document Frequency และ Word2Vec ในส่วนของ TF และ TF-IDF นั้น มีฟีเจอร์ทั้งหมดอยู่ที่ 182,158 ฟีเจอร์ ในส่วนของ LDA มีฟีเจอร์อยู่ที่ 27 ฟีเจอร์ จากการเลือกค่าหัวข้อที่เหมาะสมที่สุดจาก Topic Coherence และ Word2Vec มีฟีเจอร์อยู่ที่ 300 ฟีเจอร์ ต่อไปในส่วนของโมเดล ทางเราได้เลือกทำการทดสอบฟีเจอร์ทั้งหมดกับโมเดล 9 โมเดลดังนี้ โดยในแต่ละโมเดลนั้นจะทำการแบ่ง Train Test ออกเป็น 70-30% และในแต่ละรอบการรันโมเดล จะทำการใช้ Grid Search CV ในการ select หาพารามิเตอร์ที่ดีที่สุด และใช้ Cross Validation Check 5 รอบ ทำการประเมินผลแบบจำลองที่ได้ โดยการวัดจากค่า Accuracy Precision Recall และ F1 Score ได้ผลดังนี้ โดยผลลัพธ์จากการทดลอง สื่อได้ว่า LDA เมื่อทำการต่อฟีเจอร์รวมกันกับ TF-IDF นั้นให้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจอยู่ที่อันดับ 2 ต่ำสุดคืออันดับ 3 แต่ยังไม่เพียงพอเมื่อเทียบกันกับ Word2Vec ที่ต่อฟีเจอร์รวมกันกับ Term Frequency และ Inverse Document Frequency ครับ Contribution ของโครงงาน ได้เห็นถึงความแตกต่างของแบบจำลองทั้ง 3 แบบจำลอง และการนำไปประยุกต์ใช้งาน ได้เห็นถึงความแตกต่างของตัววัดค่าความเชื่อมโยงทั้ง 4 วิธี และความสามารถในการแปลผลที่ได้จากการประเมินค่าความเชื่อมโยง แบบจำลอง LDA นั้นให้ผลลัพธ์ที่ด้อยกว่าในการทำ Feature Extraction เมื่อเทียบกันกับวิธีการอื่นอย่าง TF TF-IDF และ Word2Vec แต่ผลลัพธ์จะเพิ่มขึ้นเมื่อนำเอา LDA ไปต่อรวมกันกับฟีเจอร์อื่น เช่น TF-IDF และนี่คือทั้งหมดของการศึกษาเชิงเปรียบเทียบเทคนิคการสร้างแบบจำลองการหาหัวข้อบนคลังข้อมูลข่าวภาษาไทย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ